เกาะล้านจังหวัดชลบุรี แค่ได้ยินคำนี้ก็นึกถึงน้ำทะเลใสๆหาดทรายสวยๆแล้วค่ะทุกคน แถมยังเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินใกล้กรุงเทพที่น่าไปเช็คอินมากๆ วันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวม สิบ ที่พักสวยเกาะล้านนอนชิลมุมถ่ายรูปสุดปังต้อนรับซัมเมอร์ให้เพื่อนๆได้ไปปักหมุดเช็คอินกัน จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันได้เลยค่ะ Cher-Aim Beach Front รีสอร์ทเกาะล้าน เป็นอีกหนึ่งที่พักเปิดใหม่เกาะล้านที่ตั้งอยู่ติดหาดตาแหวน ด้านในตกแต่งแนวโมเดิร์น มีความหรูหรา พร้อมกับมีคาเฟ่และร้านอาหารอีกด้วยค่ะสำหรับห้องพักของที่นี่มีทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง เจ็ด room type ไม่ว่าจะมาเป็นคู่รักกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวก็มีห้องรองรับทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ ความพิเศษของที่นี่ก็คือมีสระว่ายน้ำที่อยู่หน้าที่พัก ให้เราได้ลงไปเล่นกันอีกด้วยค่ะ ให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่ม รวมไปถึงมีในส่วนของคาเฟ่และร้านอาหารในตัว สามารถมาสั่งเครื่องดื่มอาหารทานกันได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ครบจบในที่เดียวจริงๆ Kamari Cafe and Resort เกาะล้าน ที่พักเปิดใหม่สุดส่วนตัวที่มีเพียงสี่หลังเท่านั้นค่ะ พร้อมกับมีสระว่ายน้ำในตัวและที่นั่งเล่นชิลๆอีกด้วย การตกแต่งของที่นี่จะเป็นสไตล์ซานโตรินีค่ะ และมีความผสมมินิมอลให้ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ด้านในห้องขนาดกระทัดรัด เข้ามาแล้วรู้สึกสบายตาค่ะ ปลอดโปร่งมากๆเลย ด้วยการตกแต่งของผนังปูนสีขาว เฟอร์นิเจอร์ไม้สีอ่อน พร้อมเตียงหน้านอนนุ่มๆที่เหมาะสำหรับการเข้าพักสองท่านสำหรับอาหารเช้าทางที่พักจะเสิร์ฟภายในห้องเลยค่ะ อิ่มอร่อยกันแบบฟินๆเลย รวมไปถึงทางที่พักยังมีในส่วนของคาเฟ่และบาร์ให้เราไปเช็คอินกันอีกด้วยค่ะ ด้านในบอกเลยว่าบรรยากาศดีมุมถ่ายรูปเพียบ Rimtalay Resort เกาะล้านตั้งอยู่บริเวณหาดตายายค่ะ มีความเงียบสงบและร่มรื่น เพราะมีต้นไม้ล้อมรอบทำให้เราสามารถเดินเล่นรับลมเย็นชิลๆได้ในยามเย็นค่ะสำหรับห้องพักของที่นี่จะมีทั้งหมด สามสิบ ห้อง แปด room type ค่ะ ใครที่มาเป็นคู่รักแนะนำห้องนี้เลยค่ะ กับห้องวิลล่ามีความเป็นส่วนตัว ด้านในกว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และที่พิเศษไปกว่านั้นบนชั้นดาดฟ้ายังมีในส่วนของอ่างให้นอนแช่ตัวฟินๆ มองเห็นวิวทะเลแสนสวยอีกด้วยค่ะและตอนนี้ทางที่พักมีห้องนอนใหม่อย่างลากูน่าค่ะ สามารถเข้าพักได้สองท่านด้วยกัน ด้านในเน้นการตกแต่งใช้สีน้ำตาล มีเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งได้อย่างลงตัว พร้อมกับมีอ่างให้เราได้นอนแช่ตัวอีกด้วยค่ะ สำหรับในที่พักยังมีในส่วนของร้านอาหารและคาเฟ่ บอกเลยว่าครบจบในที่เดียวจริงๆ เอ็นกายรีสอร์ทที่พักเกาะล้านริมหาดทองหลาง เป็นอีกหนึ่งหาดที่มีความเงียบสงบคนไม่เยอะ และมีความเป็นธรรมชาติ น้ำทะเลใสหาดทรายสีขาว รวมไปถึงบริเวณนี้ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกันด้วยค่ะสำหรับที่พักมีห้องทั้งหมด เก้า ห้อง ความพิเศษก็คือทุกห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ทุกห้องเลยล่ะค่ะ แต่ที่อยากแนะนำเลยก็คือห้องสวีทวิทจากุซี่ถือว่าเป็นห้องที่หลายๆ คนจะต้องประทับใจ เพราะว่าด้านในกว้างขวาง มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ รวมไปถึงมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยล่ะค่ะ ความพิเศษเลยก็คือมีอ่างจากุซซี่ที่อยู่บริเวณดาดฟ้า พร้อมกับมุมนั่งเล่นชมวิวบรรยากาศชิลๆ ในส่วนสระว่ายน้ำของทางที่พักจะอยู่บริเวณชั้นล่างค่ะ สามารถมาว่ายน้ำชมวิวทะเลได้เลย รวมไปถึงทางที่พักยังมีในส่วนของร้านอาหาร คาเฟ่และบาร์ริมทะเลไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ ร็อกคอวิลล่าที่พักเกาะล้านสุดปังติดชายหาดส่วนตัวกับบรรยากาศเงียบสงบที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม พร้อมกับวิวน้ำทะเลใสมองไปแล้วสบายตาสำหรับห้องพักของที่นี่จะมี แปด ห้องเท่านั้นค่ะ ซึ่งทุกห้องมีความกลมกลืนกับธรรมชาติทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกสดชื่นตลอดเวลาที่เข้าพัก แต่หากใครมาเป็นคู่รักขอแนะนำห้องวิลล่าริมทะเลเลยค่ะ รับรองว่าจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน เพราะมีความเป็นส่วนตัวนอนชิลมองเห็นวิวทะเลได้จากปลายเตียงกันเลย รวมไปถึงตอนเช้าก็มี floating breakfast ลอยน้ำพร้อมเสิร์ฟให้ถึงห้องสำหรับสองท่านค่ะ สิบแสนสมุทรเกาะล้านที่พักวิลล่าสุดชิลบอกเลยว่าทุกคนจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ เพราะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางที่พักสำหรับห้องพักที่นี่มีทั้งหมด เก้า หลังด้วยกันค่ะ มีให้เลือก สอง แบบคือสำหรับ สอง ท่าน และสำหรับ สี่ถึงหก ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งทุกหลังจะสามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ มาพร้อมกับมุมนั่งเล่นริมน้ำสุดชิล รวมไปถึงด้านบนมีดาดฟ้าให้เราขึ้นไปนั่งชิลปิ้งย่างทานอาหารได้จากข้างบนกันเลยสำหรับใครที่เข้าพักที่นี่ทางที่พักก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องครัวพร้อมเตาปิ้งย่างให้ยืมด้วยค่ะ ชวนแก๊งเพื่อนมารับรองสนุกแน่นอน บีออคิดพูลวิลล่าที่พักเกาะล้านเดินทางง่ายอยู่ใกล้กับท่าเรือหน้าบ้าน ซึ่งด้านในจะมีห้องพักทั้งแบบบ้านเป็นหลังและบนตึกค่ะ ซึ่งจะมีห้องทั้งหมด สามสิบหก ห้อง เจ็ด room type ใครที่ชอบบรรยากาศเงียบสงบ แนะนำห้อง Luxury Pool Villa ค่ะ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวในห้อง ด้านในตกแต่งสบายตา มีความโมเดิร์น มีเตียงนุ่มๆรองรับสำหรับสองท่าน รวมไปถึงมีโซฟาให้เรานั่งชิลดูทีวีกันแบบเพลินๆกันด้วยค่ะ ด้านในห้องน้ำก็มีอ่างให้เราได้แช่ตัว อีกทั้งยังมีเซต floating breakfast อาหารเช้ามาให้ถ่ายรูปกันได้แบบเก๋ๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีบริการสระว่ายน้ำส่วนกลางที่ผู้เข้าพักสามารถเข้ามาใช้บริการได้ด้วยค่ะ The เค เอ็น เกาะล้านเป็นอีกหนึ่งที่พักที่รวมกิจกรรมล่องเรือ สองวันหนึ่งคืนของเกาะล้านสมายค่ะ สำหรับด้านในมีห้องพักที่สามารถเข้าพักได้สำหรับ สอง ท่านและ สี่ ท่านค่ะ ด้านในห้องขนาดกระทัดรัด อีกทั้งที่นี่ยังมีมุมถ่ายรูปด้านล่างไว้ให้เรานั่งเล่นชิลๆกันอีกด้วย บรรยากาศเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ East Love เกาะล้าน รีสอร์ทสุดเก๋โดดเด่นด้วยดีไซน์การออกแบบในสไตล์แคปซูล แถมยังตั้งอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือหน้าบ้าน ด้านในห้องก็เรียบง่าย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ นอกจากนี้บริเวณหน้าห้องพักยังมี bean bag สีสันสดใส ให้นั่งเล่นพักผ่อนริมสระชิลๆ สาวๆท่านไหนอยากถ่ายรูปเก็บไว้ไปลงโซเชียล แนะนำเตรียมชุดว่ายน้ำมาแชร์ภาพกันได้เลยค่ะ ทันดาราเกาะล้านที่พักเกาะล้านสไตล์มินิมอลได้กลิ่นอาย tropical ที่ถ่ายรูปสวยแทบจะทุกมุมกันเลยสำหรับใครที่มาพักผ่อนที่นี่รับรองว่าจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าครบจบในที่เดียวมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันอีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้เราได้แชร์ภาพกลับไปปังๆอีกด้วยค่ะสาวท่านไหนเป็นสายโซเชียลห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาด
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา